การผูกสูตรเราสามารถที่จะผูกสูตรรายการอาหารเข้ากับวัตถุดิบได้นะครับ โดยให้เราเข้าไปในส่วนของการตั้งค่า เลือกการจัดการวัตถุดิบเลือกผูกสูตร จากตัวอย่างผมจะลองผูกสูตรสักหนึ่งรายการ ผมสมมุติว่าผมจะผูกสูตรก๋วยเตี๋ยวราดหน้าทะเลนะครับ แล้วผมก็เลือกรายการวัตถุดิบ สมมุตินะครับว่า รายการก๋วยเตี๋ยวทะเลเนี่ยผมให้ต้นหอม ผมเลือกต้นหอม ไป 5 ต้น นะครับ แล้วก็เลือก ผักบุ้งไปสัก 5 ต้น นะครับ แล้วก็เลือก ลูกชิ้นหมูไปสัก 5 ลูก นะครับ สมมุติว่ารายการนี้มีการผูกสูตรวัตถุดิบไปจำนวนเท่านี้ นะครับ เป็นเงินต้นทุนเท่านี้นะครับ เรากดปุ่มบันทึก นะครับ ก็คือต้นทุนก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเนี่ย15 บาทนะครับ แต่เราไปขายในราคา100 บาทนะครับ เราจะทดลองขายดูนะครับว่ามีการตัดวัตถุดิบให้หรือไม่นะครับ เรายกตัวอย่างเราจะไปดูรายการ ต้นหอมก็ได้นะครับ ต้นหอมอยู่นี่อยู่30 ถ้าเกิดเราขายไป รายการ ก๋วยเตี๋ยวไป1เนี่ยจะต้องตัดไป5นะครับ ตรงต้นหอมมันจะเหลือ25นะครับ โอเค ผมจะลองขายดูนะครับ หนึ่งรายการแล้วก็ชำระเงินเลย โอเค ทีนี้เรากลับมาดูรายการวัตถุดิบ ว่าตัดไปหรือเปล่านะครับ ก็จะตัดต้นหอมไป5ผักบุ้งไป5ลูกชิ้นก็ไป5นะครับ เพราะว่าเราผูกสูตรผักบุ้งนี่5ต้น ลูกชิ้นเนี่ยผม5ลูกนะครับ จากการผูกสูตรของก๋วยเตี๋ยวราดหน้า1จานเนี่ย นะครับ ก็คือ จะสามารถผูกสูตรแล้วก็ไปตัด รายการวัตถุดิบให้โดยอัตโนมัติ แล้วก็สามารถตรวจสอบยอดวัตถุดิบได้นะครับ จากตรงจุดนี้เราก็สามารถไปดูรายงานพวกรายงานการใช้วัตถุดิบได้นะครับ ว่าเมื่อกี้เราขาย ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าไป1ชามนะครับ เป็นเงิน100 บาท แล้วก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเนี่ยใช้วัตถุดิบอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็คิดเป็นต้นทุนให้ ต้นทุนเฉลี่ยก็คือ15 บาทนะครับ15 บาท นะครับ ก็คิดเป็นต้นทุนแล้วก็กำไรให้ นี่ก็คือรายการการผูกสูตรนะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการวัตถุดิบ การจัดการวัตถุดิบ